สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาออกแบบเทคโนโลยีกันต่อนะครับ โปรแกรมที่เราใช้ก็ยังเป็นโปรแกรม สาม ดี เอส Max นะครับ เป็นเรื่องการสร้างวัตถุพื้นฐานเรขาคณิตนะครับ มาดูกันเลยนะครับนักเรียนว่าจะทำกันออกมาได้เป็นแบบไหนนะครับ อ่าครับ หน้าตาโปรแกรมเรา ทีนี้เริ่มจะคุ้นเคยหรือยังครับเด็กๆสี่หน้าจอในการทำงานนะครับ การสร้างวัตถุพื้นฐานเรขาคณิตนั้น <coughs> เป็นปัจจัยหลักเพื่อที่จะนำไปสร้างเป็นวัตถุอื่นนะครับ อย่างเช่นการออกแบบเก้าอี้หนึ่งตัวอย่างเงี้ย เราจะเริ่มจากวัตถุเรขาคณิตชิ้นใด การออกแบบพัดลมใบพัดจะใช้อะไรในการออกแบบ การจำลองแบบบ้าน จะใช้อะไร การจำลองสนามฟุตบอล จะใช้อะไรทำพื้น จะใช้ทำอะไร จะใช้อะไรทำโกฟุตบอลนะครับ เอ่อ เราต้องมาศึกษาว่าวัตถุเรขาคณิตเรามีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ หมวดแรกที่เราอยู่ก็คือหมวด Create นะครับ หมวด Create จากนั้นเราก็มาที่หมวด Geometry นะครับ นี่นะครับ Geometry จากนั้นมาเลือกที่หมวด Standard Primitive นะครับ Standard Primitive แล้วก็จะเห็นชื่อหัวข้อเขาเขียนไว้ว่า Object Type ประเภทของวัตถุนะครับ Object Type ประกอบด้วย สิบ วัตถุดังต่อไปนี้นะครับ วัตถุที่หนึ่ง Box นะครับ Box วัตถุที่สอง Sphere วัตถุที่สาม Cylinder วัตถุที่สี่ Torus วัตถุที่ห้า Teapot วัตถุที่หก Cone วัตถุที่เจ็ด Geosphere วัตถุที่แปดนะครับ Tube วัตถุที่เก้า Pyramid วัตถุที่สิบ Plane ส่วนในหมวดถัดมานะครับ Name and Color คือชื่อและสีของวัตถุนั้นๆ ตอนที่เราสร้างครั้งแรกนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะใช้เป็นหน้าจอเดียวนะครับ ตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับได้หน้าจอเดียวลงมาแล้ว ซึ่งอยู่ในมุม Perspective นะครับ ขยายหน้าจอนิดนึงเอาไว้ตรงกลาง ดูที่เครื่องมือ select and move นะครับนักเรียนสังเกต select and move จากนั้นครูก็เลือกบล็อก มาวาดขอวาดทางมุมไกลๆก่อน บล็อกหนึ่งชิ้น อ่าเป็นกล่องนะครับจะขอตั้งค่าเป็นเฉด อ่าโอเคเป็นเฉดละ ต่อไป sphere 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 นะครับเป็นวัตถุทรงกลม วัตถุทรงกลม บล็อก sphere บล็อกเกิดจากการนำสี่เหลี่ยม มาประกอบกันนะครับได้เป็นรูปกล่องขึ้นมา เป็นสังเกตนะครับเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมประกอบกัน sphere เป็นทรงกลมนะครับทรงกลมเหมือนลูกบอลนะครับเหมือนลูกบอล เกิดจากการประกอบกันขึ้นมาจาก แผ่นสี่เหลี่ยม ประกอบกันเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบเป็นทรงกลมนะครับ จนวงสุดท้ายนะครับ นี่ sphere เกิดจากการประกอบ ของแผ่นสี่เหลี่ยมเป็นทรงกลม ต่อไป cylinder นะครับ cylinder cylinder มาดูครับว่าเป็นวัตถุอะไร cylinder เป็น วัตถุทรงกระบอก แบบตันนะครับทรงกระบอกไม่มีช่องกลวงข้างในประกอบจากแผ่น สี่เหลี่ยมเหมือนกันครับสี่เหลี่ยม ต่อไปครับ torus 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 ลักษณะคล้ายๆโดนัทนั่นเองนะครับเป็นวัตถุ วงกลมนะครับวงกลม ที่มีความหนานะครับ มีเนื้อความหนาขึ้นมา ประกอบจากแผ่นสี่เหลี่ยมเหมือนกันครับแผ่นสี่เหลี่ยมประกอบกัน นะครับโทรัส ต่อไป teapot teapot อ่า ภาษาอังกฤษว่า teapot ภาษาไทยเราอาจจะเป็น กาน้ำชานะครับเป็นกาน้ำชา ทำไมถึงต้องมีกาน้ำชาในวัตถุเรขาคณิต กาน้ำชาอันนี้ใช้สำหรับ การเรียนการสอนเรื่องการลงสีครับเดี๋ยวเราจะเรียนในหัวข้อถัดไปนะครับ หัวข้อต่อไปต่อไปครับ โคน โคน ภาษาไทยเราน่าจะเรียกว่ากรวยนะครับอ่าเป็นทรงกรวย ทรงแหลมบนแหลมล่างก็ได้นะครับแล้วแต่ เราสามารถปรับได้ ข้างบนบาน ข้างล่างแหลมก็ได้นะครับ นะครับกรวย หรือโคนนั่นเองครับ ดูลบทิ้งไปหนึ่งชิ้นก่อนเดี๋ยวนักเรียนจะงง ต่อไป Geosphere อ่าชื่อคล้ายๆวัตถุ sphere เลย Geosphere ครับ วัตถุทรงกลมเหมือนกันครับ แต่ถูกประกอบขึ้น จาก แผ่นสามเหลี่ยม ครับแผ่นสามเหลี่ยมที่สังเกตดูครับอันนี้เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นสามเหลี่ยมนะครับ Geosphere ต่อไปพีระมิด พีระมิด ทุกคนน่าจะคุ้นเคยดีครับพีระมิดเอ่อนี่ครับพีระมิด ทรงพีระมิด อันสุดท้ายครับ plane plane เป็นแผ่นนะครับ เป็นแผ่น เหมือนแผ่นผ้าแผ่นพื้น สำหรับทำ ทำพื้นของฉากต่างๆได้ครับ plane ครบครับสิบวัตถุ เรขาคณิต เดี๋ยวนักเรียนจะได้ลองทดลองสร้างดูนะครับ ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ส่วนใหญ่แล้ววัตถุจะประกอบขึ้นจาก แผ่นสี่เหลี่ยมนะครับจะมี Geosphere อย่างเดียวไม่ใช่อย่างเดียวมี Geosphere และพีระมิดประกอบขึ้นจากวัตถุสามเหลี่ยมใช่ไหมครับหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมสามอ่าสามเหลี่ยม มีสองชิ้นนี้ที่ประกอบจากวัตถุสามเหลี่ยมแล้วเป็นวัตถุขึ้นมานะครับ นักเรียน ดูบ่อยๆนะครับจะได้จำได้ว่าวัตถุไหนเรียกว่าอะไรและประโยชน์ใช้งานนั้น ใช้กับอะไรเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบบทเรียนเรื่อง การสร้างวัตถุพื้นฐานเรขาคณิตเท่านี้นะครับนักเรียน สวัสดีครับ